ถึงผมจะดูเบลอๆแต่ความรักที่มีเธอนี่ชัดเจนนะครับ
มาเลยครับหนุ่มโสดคนต่อไป
We in the air, it's an option. But wouldn't it be sad if we left this? We got chemistry, the way you look I see. It's in the air that we breathe. We in the air, it's an option. But wouldn't it be sad if we left this? We got chemistry, the way you look I see. It's in the air that we breathe. It's in the air. It's in the air. Yeah, we taking off, I don't be fly. I got the sauce, you got the spice. Time ain't an issue with you, it's a virtue. Don't worry about anything, I'm right beside you this night. Comfort like memory, it's you and I. Nobody else, no, I ain't about to kiss until I wanna get to know every inch of you. Wanna see where you been, where you from. It's on your waist, yeah, now I got a taste. I, I don't wanna rush you, yeah. We in the air, it's an option. But wouldn't it be sad if we left this? We got chemistry, the way you look I see. It's in the air that we breathe. We in the air, it's an option.
สูงเท่าไหร่อ่ะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
ครับ
อ่ะมีสาวโสดบางคนรู้จักคุณห้าม spoil นะห้าม spoil นะ ตบปากแตกนะห้าม spoil นะหุบปากเงียบโอเค
ฝากทั้งทีด้วยครับ
อ่ะหนุ่มโสด
ครับ
เป็นยังไงบ้างคุณรู้สึกยังไงกับการมาครั้งนี้
ตื่นเต้นดีครับตื่นเต้น
ตื่นเต้นสลืมจดกระดุมเลยนะฮะ
<laughs>
<laughs> โอเค เอาละ เราจะเริ่มต้นง่ายๆแหละครับ โดยการให้คุณแนะนำตัว
ครับ อ่าผมชื่อนายนะครับ
ครับ
อินทัศน์เจนจารุพันธ์กุลครับ
ครับ
ถึงผมจะดูเบลอๆแต่ความรักที่มีเธอนี่ชัดเจนนะครับ
เอาล่ะคุณพร้อมนะ
ครับพร้อมครับพร้อมครับ
คาดหวังไหมว่าจะมีการเปิดไฟดับไฟมากน้อยขนาดไหนเคยลองเก็งตัวเลขเล่นๆไหมว่าอย่างเนี่ยน่าจะดับไฟกี่คนอะไรเงี้ยเคยมีเก็งไว้เล่นๆไหม
โอ้ยผมว่าสักสิบคนก็
อ๋อ
ถึงเปิดเหลือสักสิบคนก็โอเค
เปิด
เหลือเปิดเหลือสักสิบคน
คือพูดง่ายๆว่าเหลือเกินสิบคุณก็ดีใจแล้ว
ใช่ใช่ใช่ครับ
ชอบผู้ชายคนนี้เปิดไฟไว้ แต่ถ้าไม่ใช่ดับไฟ ดับไปสิบแปดเหลือสิบสองโอเค คุณได้ตามขอเลยฮะอย่างน้อยก็เกินสิบคน
เกือบเกือบ
เกือบเหมือนกันโอเคแต่ก็อย่างที่บอกก็คือว่า
ครับครับครับ
จำนวนนั้นไม่สำคัญเพราะสุดท้ายคุณกับใครสักคนจะเดินออกจากรายการนี้แค่คนเดียวเท่านั้น